พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก การงานอาชีพ
มาดูการติดตั้งประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันนะครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเป็นเครื่องใช้ประเภทเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนเพื่อให้ข้าวสุก โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที การทำงานไม่ยุ่งยากซับซ้อน จึงเป็นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ มาดูส่วนประกอบของหม้อหุงข้าวกันนะครับ หนึ่ง แผ่นความร้อน หล่อทับด้วยอลูมิเนียม มีขั้วยื่นออกมาสองขั้ว ซึ่งฝังติดกับหม้อชั้นนอก สอง สวิตช์หุง ประกอบด้วยสองปุ่ม คือ ปุ่มไฟหุงต้ม และปุ่มไฟอุ่น สาม หม้อหุงข้าวชั้นนอก เป็นโครงสร้างสำหรับใส่หม้อชั้นใน สี่ หม้อหุงข้าวชั้นใน ใช้สำหรับใส่ข้าวเพื่อหุง ห้า ฝาหม้อ ใช้ปิดเวลาหุงข้าว จะมีรูเล็กๆ เพื่อให้ไอน้ำลอยออกมาได้ หก สายไฟและเต้าเสียบ ใช้นำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่หม้อเพื่อให้ข้าวสุก เจ็ด เทอร์โมสตัท ใช้สำหรับตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อข้าวสุกนะครับ นักเรียนครับ ในการซื้อหม้อหุงข้าวมาใหม่ เมื่อแกะกล่องจะพบอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง หม้อหุงข้าว ได้แก่ หม้อหุงข้าวชั้นนอก และหม้อหุงข้าวชั้นใน สอง สายไฟหม้อหุงข้าว สาม คู่มือการใช้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งและการประกอบหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หนึ่ง อ่านคู่มือที่มากับกล่องให้เข้าใจ สอง นำซองพลาสติกที่ใส่เอกสารไว้ออกจากหม้อหุงข้าว สาม นำหม้อชั้นในล้างให้สะอาด และใส่ข้าวตามต้องการ สี่ ซาวข้าวหนึ่งครั้งแล้วใส่น้ำตามปริมาณที่กำหนดในคู่มือวิธีการหุงข้าว แล้วใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดบริเวณก้น และด้านข้างของหม้อชั้นในให้แห้ง จากนั้นนำหม้อชั้นในใส่ลงในหม้อชั้นนอกแล้วปิดฝา ห้า ตรวจสอบเต้าเสียบที่เชื่อมต่อกับหม้อหุงข้าวว่าแน่นสนิทดีหรือไม่ แล้วเสียบเต้าเสียบอีกด้านหนึ่งเข้ากับเต้ารับภายในบ้าน หก กดสวิตช์หม้อหุงข้าว ไฟหุงต้มจะสว่างขึ้น เจ็ด รอประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อไฟอุ่นสว่างขึ้นแสดงว่าข้าวสุกแล้วสามารถรับประทานได้นะครับ